ปัญหาการก่อสร้างอาคารที่พักอาศัยและรีสอร์ทบนพื้นที่ชุมชนบ้านเกาะล้านที่ผ่านมาทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพัทยาก็ลงพื้นที่ไปสำรวจมาแล้วหลายครั้งนะคะแล้วก็ไปเจอว่าพื้นที่เกาะล้านมีอาคารที่พักอาศัยมีรีสอร์ทที่พักด้านการท่องเที่ยวที่ก่อสร้างรุกลงไปในทะเล
ครับ
58 รายด้วยกัน ก็แยกออกเป็นกรณีไปนะคะเป็นรีสอร์ทเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ย28 รายบ้านพักอาศัย15 รายระเบียงทางเดินเท้า6 รายมีระเบียงไม้อีก2 รายสะพานทางเดิน2 รายลานอเนกประสงค์2 รายแล้วก็มีคนทำบ่อเลี้ยงปลาด้วย1 รายอันนี้เนี่ยถือว่ากระทำผิดนะคะฝ่าฝืนกฎหมายตามมาตรา17ของพรบเดินเรือในน่านน้ำไทยค่ะ
ครับแต่ว่ากรณีการล่วงล้ำลำน้ำนั้นนะครับพบว่า เกิดขึ้นทั่วประเทศนะกฎหมายเนี่ยคือว่าหลังจากที่ว่ามีการประกาศบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้วิถีชุมชนท้องถิ่นหลายแห่งได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก ทางคสช.จึงมีคำสั่งที่ 32/2560 ให้ผู้ปลูกสิ่งก่อสร้างเหล่านี้เนี่ยมาแจ้งต่อกรมเจ้าท่าภายใน 60 วัน จึงได้รับนิรโทษกรรมทั้งทางอาญาแล้วก็โทษทางการปกครอง รวมทั้งให้กรมเจ้าท่าพิจารณาว่าสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ จะสามารถอนุญาตขึ้นทะเบียนตามหลักเกณฑ์ได้หรือไม่ แล้วนายเอกราชคันธโรนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคเนี่ยนะฮะสาขาพัทยาเขาบอกว่าที่ผ่านมาการก่อสร้างรีสอร์ทหรือว่าที่พักล่วงล้ำลำน้ำแล้วก็เข้าข่ายใช้ที่สาธารณะไปหาประโยชน์ทางธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็ขัดต่อหลักเกณฑ์ที่จะอนุญาตได้นะครับ
ส่วนของเกาะล้านซึ่งปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมเนี่ยนะคะพบว่าฝ่าฝืนเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายตามพรบการเดินเรือในน่านน้ำไทย 28 รายซึ่งทั้งหมดอุทธรณ์คำสั่งไปยังศาลปกครองสูงสุดแล้วตอนนี้เนี่ยยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบหลักฐานแล้วก็พิจารณาของศาลค่ะว่าเข้าข่ายการกระทำผิดหรือไม่หลังศาลมีคำพิพากษาลงมาแล้วทางกรมเจ้าท่าจึงจะดำเนินการตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดในลำดับต่อไปค่ะ